สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้นะคะวันนี้เราจะมาคิดถึงความรักของพระเยซูผ่านทางความรอดที่พระองค์ทรงมอบให้กับชนชาติอิสราเอลแล้วให้กับพวกเราซึ่งเป็นคนต่างชาติด้วยนะคะวันนี้เรื่องราวอยู่ในกิจการอัครทูตบทที่10ข้อที่34ถึง43กิจการอัครทูตบทที่10ข้อที่34ถึง43เรามาดูชีวิตของโครเนริอัสด้วยกันนะคะ ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าเห็นจริงแล้วว่าพระเจ้าไม่ทรงเลือกหน้าผู้ใดแต่คนใดๆในทุกชาติที่เกรงกลัวพระองค์และประพฤติตามความชอบธรรมก็เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์เรื่องที่พระองค์ได้ทรงฝากไว้กับพวกอิสราเอลคือทรงประกาศข่าวดีเรื่องสันติสุขโดยพระเยซูคริสต์ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวงเรื่องนั้นท่านทั้งหลายก็รู้คือเรื่องที่ได้เล่ากันตั้งแต่ต้นที่แคว้นกาลิลีไปจนตลอดแคว้นยูเดียภายหลังการบัพติศมาที่ยอห์นให้ประกาศนั้น คือเรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไรและพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนที่ถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตกับพระองค์เราทั้งหลายเป็นพยานถึงกิจการทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงกระทำในแคว้นยูเดียและในกรุงเยรูซาเล็มพระองค์นั้นเขาได้ฆ่าโดยแขวนไว้ที่ต้นไม้ในวันที่3พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์คืนพระชนและทรงให้ปรากฏไม่ใช่ทรงให้ปรากฏแก่คนทั่วไปแต่ทรงปรากฏแก่เราพวกพยานซึ่งพระเจ้าได้ทรงเลือกไว้แต่ก่อน คือทรงปรากฏแก่พวกเราที่ได้รับประทานและดื่มกับพระองค์เมื่อพระองค์ทรงคืนพระชนแล้วพระองค์ทรงสั่งให้เราทั้งหลายประกาศแก่คนทั้งปวงและเป็นพยานว่าพระเจ้าได้ทรงตั้งพระองค์ไว้เป็นผู้พิพากษาทั้งคนเป็นและคนตายผู้เผยพระวจนะทั้งหลายย่อมเป็นพยานถึงพระองค์ว่าทุกๆคนที่เชื่อถือในพระองค์นั้นพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของเขาเพราะพระนามของพระองค์ เรื่องราวในพระธรรมที่อ่านไปนะคะจะมีข่าวประเสริฐที่พูดถึงพระเยซูคริสต์ที่เกิดมาเพื่อเราและพระองค์ทรงทำการดีผลประโยชน์ที่ดีสูงสุดให้กับประชากรของพระองค์พระองค์ทรงปลดปล่อยคนเหล่านั้นที่ถูกมารเบียดเบียนและถูกผูกมัด คนเหล่านั้นได้รับการรักษาจากฤทธิ์เดชของพระเยซูคริสต์ไม่เพียงแค่นี้และสุดท้ายพระองค์ทรงสละชีวิตของพระองค์เพราะพระองค์รักเรามากโดยการตายบนไม้กางเขนและที่สำคัญพระเจ้าพระบิดาได้ทรงชุบพระองค์คืนพระชนและทรงประทานฤทธานุภาพทั้งบนแผ่นดินสวรรค์ก็ดีบน แผ่นดินโลกก็ดีหรือใต้แผ่นดินโลกก็ดีว่าพระเจ้าองค์นี้พระเยซูคริสต์จะเป็นผู้พิพากษาทั้งคนเป็นและคนตายดังนั้นเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องของข่าวประเสริฐนะคะใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ต้อนรับพระองค์สารภาพบาปของเราและความบาปเหล่านั้นจะถูกยกออกด้วยพระนามของพระเยซูเท่านั้นเราถึงจะมีสิทธิ์กลับแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้ หากเราต้องการเข้าใจกุญแจความหมายของกุญแจสวรรค์ที่เปโตรได้รับจากพระเจ้านะคะเราจำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องราวของโครเนลิอัสซึ่งเป็นคนต่างชาติที่มีศักดิ์เป็นนายร้อยในกองทหาร และโครเนลิอัสนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเกรงกลัวพระเจ้าและมีชีวิตเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าแต่เขาก็ไม่รู้ทางที่เป็นทางเดียวนั้นที่จะนำเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ แม้แต่การอธิษฐานของโครเนลิอัสเองก็ไม่สามารถนำเขาเข้าไปได้หรือการให้ทานของเขาก็ไม่สามารถที่จะซื้อวีซ่าเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ แม้กระทั่งทูตสวรรค์ก็ไม่สามารถพาโครเนลิอัสเข้าไปได้ทูตสวรรค์ทำได้เป็นเพียงชี้ทางให้เขาไปหาพระเจ้าและพระเจ้าได้จัดเตรียมเปโตรเพื่อโครเนลิอัสและก็ญาติมิตรสหายของเขาเพื่อจะได้พบกับพระเยซูและเชื่อในพระองค์ เปโตรถูกใช้มาเพื่อการนี้นะคะ แม้ท่านเองจะเกิดความขัดแย้งในใจเพราะว่าคนเหล่านั้นเป็นคนต่างชาติแต่พระเจ้าก็จัดเตรียมนิมิตให้เปโตรได้เข้าใจถึง3ครั้งด้วยกัน และคำพูดที่มาจากพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เปโตรเข้าใจว่านี่คือแผนการของพระเจ้าและตัวของเปโตรนั้นสุดท้ายท่านก็ยอมที่จะเชื่อฟังโดยการทำตามเดินทางไปที่ซีซาริยาตามคำกล่าวของพระเจ้าขณะที่ท่านกำลังประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์อยู่นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาสถิตกับคนเหล่านั้นที่เป็นคนต่างชาติและคนเหล่านั้นก็เริ่มที่จะนมัสการพระเจ้าสรรเสริญยกย่องพระนามของพระเจ้าและเริ่มพูดภาษาแปลกๆภาษาต่างๆนะคะและเห็นถึงการสถิตและการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยิ่งทำให้เปโตรนั้นเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าความรอดไม่ได้มีแค่ให้แก่ชนชาติยิวเท่านั้นแต่ให้กับคนต่างชาติที่ยอมรับพระเยซูด้วย นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นชัดว่าจากการประกาศข่าวประเสริฐของเปโตรในครั้งนี้ทำให้ครอบครัวของโคเนลิอัสสามารถเดินเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้และทุกคนก็เห็นดีเห็นพร้อมที่จะให้พวกเขานั้นรับบัพติศมา กุญแจดอกนี้นะคะก็คือการประกาศถึงประตูสวรรค์ที่ถูกเปิดออกอย่างกว้างขวาง และเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้าก็มีกุญแจดอกนี้ เราจำเป็นจะต้องมอบแผ่นดินสวรรค์ที่เรารู้ว่าเราเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้อย่างไรให้คนเหล่านั้นที่จะได้ยินได้ฟัง และพวกเรายินดีต้องมีจิตใจที่ยินดีที่จะต้อนรับผู้เชื่อทุกๆคนแม้ว่าคนเหล่านั้นก่อนหน้านี้อาจจะเป็นศัตรูของเราคนเหล่านั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่น่ารักแล้วก็นิสัยไม่ดีนะคะแต่เมื่อเขาต้อนรับพระเยซูพระเจ้าจะนำการเปลี่ยนแปลงไปถึงชีวิตคนเหล่านั้นดังนั้นเราเป็นใครล่ะที่จะปิดกั้นความรอดของพระเจ้าที่จะไปถึงคนเหล่านั้นและเราก็ ไม่สามารถที่จะช่วยตัวของเราเองได้ด้วยนะคะยังไงเราก็จะต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้าอยู่ดี ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราควรที่จะสำนึกในพระคุณพระเจ้านำข่าวประเสริฐเหล่านั้นให้กับคนอื่นนะคะฉวยโอกาสที่จะเป็นพยานถึงชีวิตของตัวเองว่าพระเจ้าเนี่ยดีต่อเราอย่างไรพระเจ้าช่วยเราอย่างไรพระเจ้าแก้ไขเราเปลี่ยนแปลงเราจากชีวิตเก่าชีวิตเดิมมาเป็นคนใหม่ได้อย่างไร และที่สำคัญนะคะโคเนลิอัสเองแล้วก็ญาติมิตรสหายของเขาก็ได้ ตอบรับคำเชิญแล้วก็เดินเข้าสู่ประตูสวรรค์ด้วยความชื่นชมยินดี โคเนลิอัสนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้อยู่แล้วแต่ ยังไม่พอเพราะว่าเขาขาดความเชื่อในพระเยซูดังนั้นนี่คือแผนการของพระเจ้าที่จะนำความรอดนี้ผ่านทางเปโตรนะคะและเราเชื่อว่า ผ่านทางเปโตรที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าเนี่ยความรอดก็ไปถึงชีวิตของโคเนลิอัสและก็ญาติพี่น้องของเขาแล้วนะคะ ทูตสวรรค์เป็นผู้ชี้นำเท่านั้นเปโตรก็เป็นพยานเท่านั้นแต่ความรอดนั้นยังไงก็จะต้องมาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้นี้ที่ได้สละชีวิตของพระองค์เพื่อเราและโคเนลิอัสญาติมิตรสหายของท่านก็ต้อนรับด้วยความยินดี อีกครั้งที่จะย้ำเตือนเราเรื่องความรอด ความรอดนั้นสำหรับทุกๆคนทุกๆชนชาติที่เกรงกลัวพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า แล้วก็มีพฤติกรรมที่ชอบธรรมอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าจึงสั่งเราทุกๆคนที่เป็นผู้เชื่อ ให้ประกาศข่าวดีนี้ในเรื่องของสันติสุขของพระเยซูคริสต์ให้กับคนอื่นนะคะ แล้ว ผ่านทางคำพยานชีวิตของเรานั้นสำคัญมาก ที่จะทำให้คนอื่นรู้ว่าพระเยซูคริสต์นั้นมีชีวิตอยู่จริงในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเราจะได้ร่วมนะคะได้ร่วมงานกับพระเจ้าองค์สูงสุดที่จะนำพระพรและพระคุณของพระเจ้าไปถึงคนมากมาย พระคัมภีร์ตอนหนึ่งในมัทธิวบทที่7ข้อที่21กล่าวว่าไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ดังนั้นพี่น้องคะ เราจำเป็นจะต้องตระหนักนะคะต้องตระหนักนะแล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่พี่น้องกำลังทำอยู่นั้นที่พี่น้องปฏิบัติพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้าอยู่นั้นอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าจริงๆไม่ใช่ทำตามใจตัวเองนะคะดังนั้นให้เราที่จะคิดถึงพระคุณพระเจ้าแล้วก็ตอบสนองพระคุณพระเจ้าเหมือนที่เปโตรได้ทำและผ่านทางชีวิตของโคเนลิอัสเราเชื่อว่า ยังมีคนมากมายที่เหมือนกับเขาที่ปรารถนาอยากจะได้รับการปลดปล่อยปรารถนาที่อยากจะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ปรารถนาที่อยากจะพบพระเจ้าผู้มีชีวิตอยู่นะคะขอให้เราที่จะไม่ลดละไม่ท้อถอยประกาศข่าวประเสริฐต่อไปด้วยใจชื่นชมยินดีนะคะเรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระเยซูที่รักเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ขอบคุณสำหรับความรอดของพระองค์ที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราแล้วและพระองค์ทรงชี้นำเราผ่านทางชีวิตของเปโตรที่จะยอมจำนนต่อพระองค์โดยการจัดเตรียมที่ มั่นใจว่าการเชื่อฟังพระเจ้าที่จะนำ คำพยานชีวิตหรือแม้แต่ข่าวประเสริฐไปถึงคนเหล่านั้นที่มีจิตใจกระหายหาการเชื่อฟังของเราจะทำให้คนคนหนึ่ง มาสู่ความรอดขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และขอให้พระเจ้าทรงจัดเตรียมเช่นเดียวกับคนมากมายที่จะเหมือนกับโคเนลิอัสและก็ญาติมิตรสหายที่พวกเขายินดีที่จะต้อนรับพระเยซูให้กับพวกเราด้วยเพื่อเราจะเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณของคนเหล่านั้นเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ไปด้วยกันเราต้องลาขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน